ครับสวัสดีครับวันนี้ เรายังอยู่ที่จังหวัดสุโขทัยนะครับ เราจะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวชมอุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัยนะครับ หลังจากที่เรา เดิน เข้ามานะครับ จาก ด้านนอกจะเข้าประตู เมืองเก่าศรีสัชนาลัยนะครับ แล้วเราก็จะไปขึ้นรถ ราง ที่บริการพาเราไปเที่ยวชมบริเวณรอบๆนะครับ เนื่องจาก อุทยานศรีสัชนาลัยมีพื้นที่กว้างขวางนะครับเราต้องนั่งรถไปนะครับเพราะจะใช้เวลา ในการเที่ยวชม จะใช้เวลานานนะครับก็เลยต้องนั่งรถไปหรือบางท่านอาจจะ เช่ารถจักรยานนะครับปั่นรอบๆนะครับทุกท่านที่พอมีเวลาก็จะ ปั่นรถจักรยาน เพื่อเที่ยวชมบริเวณรอบๆ อุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัยซึ่งตั้งอยู่ หลายเขตตำบลด้วยกันนะครับ เช่นตำบลศรีสัชนาลัยตำบลสารจิต ตำบลหนองอ้อตำบล ท่าชัย อำเภอศรีสัชนาลัย จังหวัดสุโขทัยนะครับตัวเมืองโบราณศรีสัชนาลัยอยู่ในเขต หมู่บ้านพระปรางตำบลศรีสัชนาลัย เมืองโบราณศรีสัชนาลัยมีสภาพภูมิประเทศที่ตั้งของเมืองเป็นที่ราบเชิงเขา ทางด้านทิศตะวันตก เป็นเชิงเขานะครับ ส่วนด้านทิศ ตะวันออก จะมีลำน้ำยม ไหลผ่านนะครับ กรมศิลปากรได้กำหนดเขต ที่ดินโบราณ สถานอุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัย ไว้ประมาณ สองหมื่นแปดพันสองร้อย กว่าไร่นะครับ ความสำคัญของ อุทยานประวัติศาสตร์นะครับ เนื่องจาก สภาพภูมิประเทศที่ตั้งของเมืองศรีสัชนาลัย มีความเหมาะสม ต่อการตั้งถิ่นฐาน คือมีทั้งที่ราบลุ่มริมแม่น้ำยม และ ที่ลาดเชิงเขา พระศรี และเขาใหญ่ ทำให้มีทั้งความอุดมสมบูรณ์ของพื้นที่ และสิ่งป้องกันทางธรรมชาติที่ใช้ในการป้องกันข้าศึกศัตรูนะครับ จากหลักฐานที่สำรวจพบ พวกขวานหินขัด เครื่องมือเครื่องใช้ของคนสมัยโบราณ ที่พบตำบลท่าชัย รวมทั้งจากหลักฐานขุดค้นทางโบราณคดีที่วัดชมชื่น แสดงว่าวัด แสดงว่าในชุมชนนะครับ เขา มาอยู่อาศัยตั้งแต่พุทธศตวรรษที่เก้าหรือพศ ประมาณพศแปดร้อยนะครับ เป็นต้นมาเป็นชุมชนร่วมสมัย ทราวดีในภาคกลางถัดขึ้นมา เป็นหลักฐานของวัฒนธรรมร่วมสมัยลพบุรี ในพุทธศตวรรษที่สิบแปดนะครับ หรือประมาณปีพศ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ปรากฏหลักฐานที่วัด พระศรีรัตนมหาธาตุเฉลียง ในระยะนั้นเมืองศรีสัชนาลัยมีชื่อว่าเมือง เฉลียง ตามหลักฐานที่ปรากฏในศิลาจารึกตำนานพงศาวดาร ที่ยืนยันว่ามีเมืองโบราณสองเมือง อยู่ในลุ่มน้ำยมก่อนแล้วคือเมืองสุโขทัย และเมืองเฉลียงนะครับ ต่อมาได้มีการก่อสร้างเมืองศรีสัชนาลัยขึ้นทาง ด้านทิศเหนือของเมืองเฉลียง ออกไปประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรนะครับ เมืองศรีสัชนาลัยมีความสำคัญควบคู่ มากับเมืองสุโขทัย โดยจากหลักฐานได้กล่าวถึง พ่อขุนศรี นาวนำถมว่าเป็นกษัตริย์ครองสองนคร คือเสวยราชทั้งเมืองสุโขทัยและเมืองศรีสัชนาลัย ก่อนปีพศหนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ดนะครับ ต่อมาจนถึงพ่อขุนศรีอินทราทิตเป็นกษัตริย์ ปกครองอาณาจักรสุโขทัย ประมาณปีพศหนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ด ถึง หนึ่งพันแปดร้ ร้อยยี่สิบสอง ทรงโปรดให้พ่อขุน บานเมืองไปครอบครองเมืองศรีสัชนาลัย ส่วนพ่อขุนรามคำแหง พระยาลิไทย ก็เคยครองเมืองศรีสัชนาลัยก่อนขึ้น เสวยราชเป็นกษัตริย์ปกครองอาณาจักรสุโขทัย เมืองศรีสัชนาลัยมีฐานะเป็นเมืองลูกหลวงของสุโขทัย ซึ่งต่อมา กระทั่ง สุโขทัยตกอยู่ภายใต้อำนาจของกรุงศรีอยุธยา และได้เปลี่ยนชื่อเรียกเมืองสวรรคโลก เมืองศรีสัชนาลัย เมืองสวรรคโลกในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนต้น เป็นเมืองสำคัญที่ผลิต ภาชนะเครื่องเคลือบสังคโลกให้แก่กรุงศรีอยุธยา ในสมัยต่อมานะครับ เมื่อมีการจัดระบบปกครองปรับปรุงเรื่อง เชื้อสายราชวงศ์ให้เข้าอยู่ในระบบราชการ ในสมัยกรุงศรีอยุธยานะครับ ได้เป็นผู้แต่งตั้งเจ้าเมืองเข้ามาปกครองสวรรคโลก ในฐานะเป็นหัวเมืองชั้นนอก ยกระดับเมืองไทย หลังเสียกรุงศรีอยุธยาแก่พม่าครั้งที่สอง ในปีพศสองพันสามร้อยสิบนะครับ เมืองศรีสัชนาลัยหรือเมืองสวรรคโลกถูกทิ้งร้าง ต่อมาเมืองสวรรคโลกได้จัดตั้งขึ้นใหม่ ที่บ้านท่าชัย ซึ่งอยู่ด้านทิศใต้ของเมืองเดิม และในสมัยรัตนโกสินทร์ ได้ย้ายไปอยู่ ที่บ้านวังไม้ขอน ซึ่งคือที่ตั้งของอำเภอสวรรคโลกในปัจจุบันนะครับ ส่วนชื่อเมืองศรีสัชนาลัย ถูกนำไปตั้งเป็นชื่อของอำเภอศรีสัชนาลัย ซึ่งได้รวมเอาเขตพื้นที่เมืองศรีสัชนาลัยโบราณไว้ด้วย อุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัยได้รับการยกย่องให้เป็นมรดกทางวัฒนธรรมของโลก รวมกับอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย และอุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชร ในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ เนื่องจากหลักฐานที่ปรากฏแสดงให้เห็นถึงผลงานทาง สถาปัตยกรรมที่โดดเด่น นับเป็นตัวแทนของศิลปกรรมไทยยุคแรกที่เป็นต้นกำเนิดของการสร้างประเทศ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินเป็นองค์พระประธานในพิธีเปิดอุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัยอย่างเป็นทางการ เมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสามสิบสาม นะครับ โบราณสถานที่สำคัญของศรีสัชนาลัยนะครับ มีขอบเขตของผังเมือง ซึ่งก่อสร้างทับซ้อนอยู่บริเวณ เมืองเฉลียงเดิม กล่าวคือแนวกำแพงเมืองเฉลียงเดิม ทำเป็นคันดินยาวขนานไปกับ ลำน้ำยม โดยเริ่มจากบริเวณวัดมหาธาตุเฉลียง ขนานลำน้ำยม ผ่านเขาพนมเพลิงออกไป ซึ่งยังคงปรากฏหลักฐานคันดินให้เห็นอยู่เป็นระยะระยะนะครับ ต่อมาเมื่อมีการก่อสร้างเมืองศรีสัชนาลัยขึ้น จึงได้พิจารณาเลือกบริเวณที่มีสภาพภูมิประเทศเป็นที่ราบเชิงเขา กำหนดขอบเขตการก่อสร้างกำแพงเมืองจากศิลาแรง ลักษณะผังเมืองเป็นรูปหลายเหลี่ยมไม่สมไม่สม่ำเสมอตามทิศทางของแม่น้ำยม ในช่วงนี้ลักษณะของกำแพงเมืองศรีสัชนาลัยมีหลายแนวเพราะคงมีการผสมเอาแนวกำแพงคันดินในสมัยเมืองเฉลียงเข้ามาใช้ประโยชน์ด้วย โบราณสถานในอุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัยนะครับ มีทั้งภายในและภายนอกกำแพงเมือง ซึ่งรวมทั้งหมดมีไม่น้อยกว่า สองร้อยสิบห้า แห่งโบราณสถานที่สำคัญด้วยกันนะครับ อาทิเช่นโบราณสถานภายในกำแพงเมืองสำรวจแล้วมีทั้ง ยี่สิบแปด แห่ง ที่สำคัญคือ วัดช้างล้อม วัดเจดีย์เจ็ดแถว วัดนางพญา วัดสวนแก้ว อุทยานใหญ่วัดสวนแก้วเป็นต้นนะครับ ส่วนโบราณสถานนอกกำแพงเมืองด้านทิศเหนือ สำรวจพบแล้วมีจำนวนทั้งสิ้น สามสิบห้า แห่ง ที่สำคัญคือวัดกุฏิราย เตาทุเรียงบ้านป่ายาง เตาทุเรียงบ้านเกาะน้อย ซึ่งเป็นแหล่งผลิตภาชนะดินเผา เครื่องสังคโลกที่สำคัญของเมืองศรีสัชนาลัย โบราณสถานนอกกำแพงเมืองด้านทิศตะวันออกนะครับ สำรวจพบแล้วจำนวน สิบ แห่ง ที่สำคัญคือวัดสวนสัก วัดป่าแก้วเป็นต้น ส่วนโบราณสถานนอกกำแพงเมืองด้านทิศใต้นะครับ สำรวจพบแล้วมีจำนวน ยี่สิบสี่ แห่งด้วยกัน ที่สำคัญคือวัดพระศรีรัตนมหาธาตุ วัดชมชื่น วัดเจ้าจันทร์ และวัดโคกสิงคารามเป็นต้นนะครับ ส่วนโบราณสถานนอกกำแพงเมืองด้านทิศตะวันตก ได้สำรวจพบมีจำนวนประมาณ สิบเก้า แห่ง ที่สำคัญคือวัดพญาคำ วัดราหู วัดสะปทุม วัดพรหมศรีนา วัดยายตาเป็นต้นนะครับ ส่วนโบราณสถานนอกกำแพงเมืองบนภูเขา สำรวจพบแล้วมีจำนวนทั้งสิ้น สิบห้า แห่งด้วยกัน คือวัดเขาใหญ่บน วัดเจดีย์เจ็ดยอด วัดเจดีย์รอบ วัดเขาใหญ่ล่างเป็นต้นนะครับ อุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัยได้รับการยกย่องให้เป็นมรดกทางวัฒนธรรมของโลก ร่วมกับอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย และอุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชร ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ เนื่องจากพบหลักฐานที่ปรากฏแสดงให้เห็นถึงผลงานสถาปัตยกรรมที่โดดเด่น นับเป็นตัวแทนของศิลปกรรมไทยยุคแรกที่เป็นต้นกำเนิดของการสร้างประเทศนะครับ วันนี้ Hello Lanna ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมมาถึงท้ายรายการ อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานนะครับ วันนี้ต้องนำรายการจากท่านไปก่อนนะครับ เดี๋ยวพบกันในคลิปต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ